สวัสดีครับผมลุงดำบ้านดินครับ วันนี้มา ดูมาตรวจสอบนะครับ ว่าดินที่ทางชุมชนเอามาให้ดูนั้นสามารถใช้ได้ไหมครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่ศูนย์เรียนรู้ การจัดการขยะชุมชนบ้านไผ่นะครับ ตำบลหนองตะพานอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ สนับสนุนโดยบริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชนนะครับ หรือ GPSC นะครับ ซึ่ง เป็น กลุ่มพลังงานนะครับ ของปตท.นะครับผม กลับมาดูตรงนี้ครับผม ดินนะครับ ดินที่ทางศูนย์นำมาให้ตรวจสอบนะครับ ก็จะเป็นดินที่ เป็นดินตะกอนนะครับ จากกระบวนการผลิต ส่วนรายละเอียดของกระบวนการผลิตอะไรนั้นเดี๋ยวผมไปสอบถามด้วยทีนะครับ ตอนนี้เอามาให้ดูแล้วนะครับ ปัญหาของที่พบเจอณปัจจุบันนะครับ ตอนนี้คือ ตัวดินนะครับ ดินเนี่ย มันเป็นลักษณะของคล้ายๆเนื้อแป้งนะครับ เนื้อแป้ง ตอนนี้ อาจจะต้องลองดูว่าสามารถ ไปจับกับ ตัว แกลบหรือฟางหรืออะไรได้ไหมนะครับ ตอนนี้คือตรงเนี้ยถ้าลักษณะตอนนี้คือบอกได้เลยครับว่าถ้าแห้ง ดินตัวเนี้ยถ้าเอาดินตะกอนตัวนี้นะครับ ถ้าเอาไปใส่แล้วเนี่ย จะ แห้งและถ้าแห้งแล้วเนี่ยจะแข็งมาก แต่เปราะนะครับ แข็งมันจะมา ด้วยความเปราะ แล้วตัวนี้จะแตกระแหงเลยนะครับ ตัวนี้คือถ้าแห้งเสร็จปั๊บจะแตกระแหงเลย แล้วจะแข็งมาก นะครับ ตอนนี้คือ ลักษณะโครงสร้างของบ้านดินที่จะทำแล้วเนี่ย จริง ๆ แล้วไม่ควรที่จะ เปราะ นะครับ ดังนั้นณตอนนี้นะครับอันนี้จะมีดินให้สองประเภทนะครับ อันนี้คือกากตะกอนนะครับเป็นตะกอนของดินนะครับ ไม่มีอันหนึ่ง อันนี้เป็นลักษณะคล้ายๆคล้ายๆปูนขาวนะครับ ก็จะเหมือนกันคือเป็นลักษณะออกเป็นเรื่องอันนี้แป้งเลย แป้งไม่เหนียว แต่เมื่อกี้เนี่ยยังมีเหนียว แต่อันนี้ร่วนซุยนะครับ ตัวนี้คือร่วนซุยเลย ตัวเนี้ย เขาบอกว่าเอามาผสมกัน ได้ จริงๆแล้วเท่าที่ผมทำมา10 กว่าปีเนี่ย มันก็เป็นลักษณะของ จะไม่ใช่แบบนี้นะครับ แต่อันเนี้ยมีโอกาสเป็นไปได้อยู่ เดี๋ยวผมจะลองนะครับ ต้องลองแล้วล่ะ ลองเพื่อที่จะ ดูว่าตัวของดินเนี่ย สามารถเกาะกับ เศษพืชเศษอะไรได้ไหมนะครับเดี๋ยวผมลองผสมกันดูแล้วกัน นะตอนนี้ คือจุดประสงค์ของ ที่เอาดินมานะครับ จะทำนะครับจะทำบ้านดินนะครับ จะทำบ้านดินที่ บริเวณแถวๆนี้แหละครับ คิดว่าสักที่หนึ่งนะครับยังไม่ได้คุยกับทางพี่ขวัญเลยนะครับ ประธานชุมชนนะครับ เนี่ยผสมกันมาแล้วนะครับ ก็ สัดส่วนหรืออัตราส่วนเนี่ยตอนนี้คือมาตรวจสอบก่อนนะครับว่าใช้สามารถใช้ได้ไหม ลักษณะของตรงนี้ คิดว่านะครับได้อยู่แล้วล่ะนะครับส่วนได้แต่คราวนี้จะได้ด้วยวิธีไหนเช่น อย่างสมมติว่าถ้าจะได้ด้วยจากการนำดินอาจจะต้องเพิ่มดินของดินปกติเนี่ย เพราะนี่ดินเป็นกากตะกอนนะครับพอดินเป็นกากตะกอนเสร็จปั๊บเนี่ย ต้องดูก่อนว่าอัตราการยึดเกาะ จะไม่เหนียวนะครับตอนนี้คือมีปัญหาแล้วว่าดินเนี่ยจะไม่เหนียว เพราะว่าตัวเนื้อดินน่ะ เป็นเนื้อดินที่เป็นลักษณะของแป้ง ดังนั้น อาจจะต้องใช้ ลักษณะการผสมกันระหว่างดินปกติธรรมดาเนี่ยอาจจะเป็น ดินนาดินอะไรก็ได้ครับจากส่วนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองสูตรดูก่อนว่า30-70 คือ ตัวดินตะกอนเนี่ย70นะครับ แล้วก็ดินเหนียวที่ตามท้องไร่ท้องนาเนี่ยสัก 30% นะครับเดี๋ยวจะลองดูเพื่อจะให้ดินตัวนั้นอ่ะมาช่วยตัวนี้ยึดเกาะนะครับ ก็ เดี๋ยวมันต้องมีสูตรแล้วครับตอนนี้เพราะว่าดินสภาวะปกติเนี่ยมันไม่สามารถจะใช้ได้ นะครับดินเฉพาะดินกากตะกอนตัวนี้ไม่สามารถจะใช้ได้เพียวๆแล้วล่ะ นะครับ ไม่สามารถจะใช้ได้เพียวๆแล้วล่ะก็ต้องมีการส่วนผสมละ นะครับตรงนี้ ทีนี้ถามว่าเอ้าดินจากตะกอนแล้วกระบวนการผลิต สักอย่างเนี่ยจะมีอันตรายไหมตอนนี้เขาได้ผ่านการทดสอบนะครับ เห็นว่าร่วมมือกันจากห้องแลบจาก มหาวิทยาลัยพระนครเหนือนะครับอยู่ที่บ้านค่ายนะครับแล้วก็มี แลบของ โรงงาน ด้วยนะครับดังนั้นคือตรงนี้ไม่ได้ มีอันตรายอะไรแล้วนะครับแต่ทั้งสองอย่างเนี้ยจะมาใช้ตอนนี้ไม่น่า จะได้นะครับเดี๋ยวยังไง เราดูตอนต่อไปนะครับว่า ทางเราจะ นำดินกากตะกอนตัวนี้มาใช้ได้อย่างไร นะครับ คงจะต้องมีการผสมกันแน่นอนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ เท่านี้ก่อนนะครับผม แล้วเจอกัน ตอนที่ จะหาวิธีร่วมกันว่าจะใช้ กากตะกอนนี้สร้างบ้านดินได้อย่างไร สวัสดีครับ